วันนี้เรามีกองข้อมูลที่น่าสนใจมากอยู่ตรงหน้าครับ เป็นเรื่องที่ดูเผินๆแล้วเอ่อเหมือนมาจากคนละจักรวาลเลย
ค่ะ พอวางสองเรื่องนี้ข้างกันนี่คำถามแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยคือ แล้วมันเกี่ยวกันได้ยังไง
ใช่ครับ ด้านหนึ่งคือบทวิเคราะห์การล่มสลายของบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่ครั้งหนึ่งเคยแบบครองโลกเลย
อย่าง Blockbuster Toys R Us อะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็ Enron ด้วย ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นงานวิจัยเชิงวิชาการจ๋าๆเลย
อืม
เกี่ยวกับกลุ่มผู้สูงอายุที่เกิดความวิตกกังวลจากการค้นหาข้อมูลสุขภาพบนอินเทอร์เน็ต
ซึ่งมันดูเป็นเรื่องส่วนตัวมาก ๆ เลยนะคะ การตัดสินใจพลาดของผู้บริหารระดับสูงในห้องประชุมหรู ๆ เนี่ย จะมาเชื่อมโยงกับความกังวลของคนคนหนึ่งตอนนั่งถ่ายมือถืออยู่บนโซฟาที่บ้านได้ยังไงกัน
นั่นสิครับ มันเหมือนเอาเรื่องระดับโลกมาเทียบกับเรื่องส่วนตัวมากๆ แต่พอเราเริ่มขุดลึกลงไปในข้อมูลชุดนี้ ก็พบจุดร่วมที่น่าทึ่งมาก วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูครับ
ค่ะ
ว่าเบื้องหลังความพังของบริษัทใหญ่ ๆ กับความวิตกกังวลของคนธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันมีกลไกทางจิตวิทยาอะไรซ่อนอยู่
และที่สำคัญคือเราจะหาทางออกจากกับดักที่ว่านี้ได้ยังไง หัวใจของมันอยู่ที่คำสองคำค่ะ คือกับดักทางความคิด หรือ cognitive traps
ครับ
และอีกคำคือ ปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติ automatic reactions
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ หรือคนทั่วไปเลย มันคือบทเรียนราคาแพงเกี่ยวกับการปรับตัว การตัดสินใจ แล้วก็เอ่อการตระหนักรู้ในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่
นั้นเรามาเริ่มจากสเกลใหญ่ก่อนเลยดีกว่าครับ เรื่องขององค์กรที่ล้มเหลว
ได้เลยค่ะ
เรื่องที่คลาสสิกที่สุดและทุกคนน่าจะจำได้ดีก็คือ Blockbuster กับ Netflix
อ๋อ กรณีศึกษานี่เจ็บปวด แต่ก็สอนอะไรเราได้เยอะมากเลยนะคะ
ครับ คือเรื่องราวมันแทบจะเป็นตำนานไปแล้ว
ในช่วงต้นยุค สองพัน Blockbuster คือเจ้าแห่งวงการวิดีโอเลย มีร้านอยู่ทุกที่
ทั่วทุกมุมโลกจริง ๆ ครับ
ส่วน Netflix ตอนนั้นยังเป็นแค่สตาร์ทอัพเล็ก ๆ ที่มีบริการเช่า ดี วี ดี ส่งทางไปรษณีย์
ซึ่งมันมันดูตลกมากในสายตาผู้บริหาร Blockbuster ตอนนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมจำได้ว่าเคยอ่านเจอว่า Reed Hastings ผู้ก่อตั้ง Netflix เนี่ย เคยบินไปหาผู้บริหาร Blockbuster
เพื่อเสนอขายกิจการ
ใช่ครับ ในราคาแค่ ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ แต่กลับถูกหัวเราะเยาะใส่ด้วยซ้ำไป
ใช่เลยค่ะ มันคือช่วงเวลาประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ผู้บริหารบล็อกบัสเตอร์มองไม่เห็นภาพเลยว่า อินเทอร์เน็ตจะมาเปลี่ยนพฤติกรรมคนดูหนังได้ยังไง
อืม พวกเขามองว่าธุรกิจหลักคือร้านค้า คือการที่คนเดินเข้ามาเลือกหนัง จ่ายค่าปรับเมื่อคืนช้า นั่นคือสิ่งที่ทำเงินให้เขามาตลอด
คือติดอยู่ในกับดักความคิดที่ว่า นี่คือวิธีที่โลกทำงาน
ถูกต้องครับ โดยไม่ทันสังเกตว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
มันเหมือนกับคนที่ยืนอยู่บนชายหาดแล้วบอกว่า คลื่นยักษ์สึนามิที่เห็นอยู่ไกลๆนั่น เออเป็นแค่คลื่นธรรมดาเดี๋ยวก็หายไปเอง
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยครับ
เพราะที่ผ่านมามันก็เป็นแบบนั้นมาตลอด ซึ่งถ้าเราดูจากบทความ สิบ Businesses that failed due to poor management จะเห็นว่าอาการแบบนี้ไม่ได้เกิดกับ Blockbuster แค่เจ้าเดียว
ครับ
เราอาจจะจัดกลุ่มความล้มเหลวเหล่านี้ได้เป็นธีมใหญ่ๆ ธีมแรกก็คือแบบ Blockbuster นี่แหละค่ะ คือการปฏิเสธที่จะปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีและเทรนด์ใหม่
อย่าง Toys R Us ก็ด้วยใช่ไหมครับ ที่ยึดติดกับร้านค้าของเล่นขนาดใหญ่
ๆ ใช่ค่ะ จนพ่ายแพ้ให้กับ e-commerce หรือ Woolworths ในอังกฤษที่เพิกเฉยต่อการมาของซูเปอร์มาร์เก็ตสมัยใหม่
พอฟังแบบนี้แล้วมันน่าคิดนะครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการปรับตัวไม่ทัน
ค่ะ
แต่มันคือการเลือกที่จะไม่ปรับตัว เพราะความสำเร็จในอดีตมันหอมหวานจนทำให้ตาบอด
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ มันนำไปสู่ธีมที่ สอง ซึ่งน่ากลัวไม่แพ้กัน
คืออะไรครับ
นั่นคือการบริหารการเงินที่ผิดพลาดและการทุจริต
โอ้โห
กรณีที่ดังที่สุดคงหนีไม่พ้น Enron บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ที่ภายนอกดูแข็งแกร่งมาก
แต่ข้างในนี่คือกลวงโบเลย
ใช่ค่ะ เพราะผู้บริหารสร้างบัญชีปลอมเพื่อซ่อนหนี้สินมหาศาล คือมันไม่ใช่แค่การปรับตัวไม่ทัน แต่นี่คือความจงใจที่จะหลอกลวง
หรืออย่าง บี เอช เอส ห้างสรรพสินค้าเก่าแก่ของอังกฤษ ที่ข้อมูลระบุว่ามีปัญหาหนี้สินมหาศาล
อืม
คือสิ่งที่น่ากลัวกับตัวเลขหนี้สิน คือผลกระทบของมัน พอบริษัทล้มลงมาปุ๊บ พนักงานหลายพันคนพบว่าเงินบำนาญที่พวกเขาเก็บออมมาทั้งชีวิต มันหายวับไปกับตาด้วย
โห นั่นคือผลกระทบในระดับชีวิตคนเลยนะคะ
ครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการขาดธรรมาภิบาลอย่างรุนแรง และท้ายที่สุดมันก็ย้อนกลับมาทำลายตัวบริษัทเอง เหมือนกับ Lehman Brothers
อ๋อ ที่เป็นต้นตอวิกฤตปี สองพันแปด
ใช่ค่ะ ที่หมกมุ่นกับการทำกำไรระยะสั้นจากการลงทุนในสินเชื่อที่มีความเสี่ยงสูง หรือ Subprime Mortgage จนสุดท้ายกลายเป็นโดมิโนตัวแรกที่ล้มแล้วพาเศรษฐกิจทั้งโลกพังตามด้วยกัน
แล้วทีมสุดท้ายเลยครับ มีอะไรอีก
ธีมสุดท้ายคือการสูญเสียตัวตนและทิศทางของธุรกิจค่ะ
อืม
กรณีของ Compaq น่าสนใจมาก ในยุค เก้าสิบ Compaq คือราชาแห่งวงการ พี ซี
ครับจำได้
แต่พวกเขาเริ่มขยายธุรกิจเร็วเกินไป ไปซื้อกิจการอื่นที่ไม่ใช่ความถนัดของตัวเอง
จนลืมไปว่าจุดแข็งที่แท้จริงคืออะไร
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็เสียหลัก โดนคู่แข่งอย่างเดลที่มีโมเดลธุรกิจที่ชัดเจนและคล่องตัวกว่า แซงหน้าไป จนต้องยอมถูกควบรวมกิจการกับ เอช พี ในที่สุด
มันคือการหลงทางเพราะความสำเร็จของตัวเองสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
พอฟังเรื่องบริษัทใหญ่ ๆ พลาดแบบนี้แล้ว มันน่าคิดเหมือนกันนะครับว่า กับดักความคิดแบบเดียวกันนี้ มันเคยเกิดขึ้นกับตัวเราเองในเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆบ้างไหม
นั่นเป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ไอการยึดติดกับความเชื่อเดิมๆหรือการตอบสนองแบบอัตโนมัติจนเคยชินเนี่ย
เพราะมันนำเราไปสู่แหล่งข้อมูลชุดที่ สอง ได้อย่างพอดีเป๊ะเลย คือเรื่องของ Cyberchondria
ครับ
ซึ่งเป็นเหมือนภาพจำลองของกับดักความคิดที่เกิดขึ้นในระดับบุคคล
ผมเองก็เคยเป็นนะครับ บอกตามตรงเลย
คืนหนึ่งปวดหัวตุ๊บๆนิดหน่อย ลองหาข้อมูลในเน็ตดู
ค่ะ อ่านไปอ่านมาจากแค่ปวดหัวธรรมดา กลายเป็นว่าอาการของผม มันไปตรงกับอาการของเนื้องอกในสมองบ้างล่ะโรคหลอดเลือดสมองบ้างล่ะ
โอ้โห
คืนนั้นทั้งคืนนอนไม่หลับเลยครับ นึกว่าตัวเองกำลังจะตายแล้ว ทั้งที่จริง ๆ แค่พักผ่อนไม่พอ
<laughs> นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของ cyberchondria เลยค่ะ คือการค้นหาข้อมูลสุขภาพซ้ำๆทางอินเทอร์เน็ต แล้วแทนที่จะสบายใจขึ้น กลับยิ่งวิตกกังวลหนักกว่าเดิม
ใช่เลยครับ
แต่สิ่งที่งานวิจัย Mindfulness Intervention for Health Information Avoidance in Older Adults ค้นพบ และน่าสนใจมาก ๆ คือ วงจรของมันไม่ได้จบแค่นั้น
อ้าว มันมีอะไรต่อจากนั้นอีกเหรอครับ
มีค่ะ ความวิตกกังวลที่พุ่งสูงขึ้นจากการค้นหาข้อมูลเนี่ย ในที่สุดมันกลับผลักดันให้คนคนนั้นเกิดพฤติกรรมตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง
ตรงกันข้าม
นั่นคือการหลีกเลี่ยงข้อมูลสุขภาพไปเลย
อ๋อ
คือจากคนที่หมกมุ่นกับการหาข้อมูล กลายเป็นคนที่ไม่กล้าไปหาหมอ ไม่กล้าอ่านผลตรวจสุขภาพ ไม่กล้ารับรู้ความจริงใด ๆ เกี่ยวกับร่างกายตัวเองอีกต่อไป
เดี๋ยวสิครับ ตรงนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยทำไมการยิ่งหาข้อมูลถึงยิ่งกังวล
ค่ะ
แล้วทำไมพอสุดทางแล้ว ถึงกลายเป็นหนีข้อมูลไปเลยล่ะครับ ปกติการมีข้อมูลน่าจะทำให้เราสบายใจขึ้นใช่ไหมครับ มันสวนทางกับความรู้สึกมาก
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของกับดักเลย งานวิจัยอธิบายว่ามันมีปัจจัยภายในที่ขับเคลื่อนวงจรนี้อยู่ อย่างแรกเรียกว่า อภิปัญญาเชิงบวก หรือ positive metacognition
ๆ อภิปัญญาเชิงบวก
พูดง่ายๆก็คือ ความเชื่อเกี่ยวกับความคิดของตัวเอง คนเหล่านี้เชื่อว่าการที่ฉันคิดกังวลเรื่องสุขภาพมากๆ เนี่ย มันเป็นเรื่องดีนะ มันจะช่วยให้ฉันปลอดภัยและควบคุมสถานการณ์ได้
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การที่เราคิดกังวลเรื่องสุขภาพมากๆ มันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะ
มันแสดงว่าเราใส่ใจตัวเอง ดีกว่าไม่สนใจเลย มันจะเรียกว่าเป็นกับดักความคิดได้ยังไง
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากค่ะ การใส่ใจเป็นเรื่องดี แต่การคิดกังวลวนเวียนไม่เหมือนกับการใส่ใจ
อ๋อ
มันคือการติดอยู่ในลูปของความคิดลบๆ โดยเชื่อว่าการทำแบบนั้นคือการป้องกัน
ครับ
ซึ่งมันคล้ายกับที่ผู้บริหารบล็อกบัสเตอร์เชื่อว่า การยึดติดกับโมเดลร้านเช่าแบบเดิม คือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับบริษัท
ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันคือการผูกกระเบนเวลาไว้กับตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห เข้าใจเลยครับ มันคือการใช้เหตุผลผิดๆมาสนับสนุนพฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเอง
ใช่ค่ะ ปัจจัยภายในอีกอย่างคือ ความเชื่อมั่นในความสามารถด้านสุขภาพของตนเองที่สูงเกินจริง
Health Self-efficacy
ค่ะ คือคนกลุ่มนี้จะมั่นใจมากว่า ฉันจัดการสุขภาพตัวเองได้ แค่หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็พอแล้ว ไม่ต้องไปหาหมอหรอก
ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากความทะนงตนขององค์กรใหญ่ ๆ ที่เชื่อว่าตัวเองเก่งที่สุด จนไม่ยอมฟังเสียงลูกค้าหรือตลาดเลย
เป๊ะเลยค่ะ
แล้วปัจจัยภายนอกล่ะครับ มีผลด้วยไหม
มีค่ะ และเป็นปัจจัยที่พวกเราทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี
อะไรครับ
นั่นคือความคล้ายคลึงของข้อมูลสุขภาพ หรือพูดง่ายๆ ก็คืออัลกอริทึมนั่นเอง
อ๋อ
เวลาเราค้นหาอาการปวดหัว อัลกอริทึมก็จะป้อนบทความเกี่ยวกับอาการปวดหัวจากสารพัดโรคมาให้เราอ่านซ้ำๆ
จริงครับ
ซึ่งหลาย ๆ โรคก็มีอาการคล้ายกันไปหมด มันยิ่งทำให้เราสับสน ตีความอาการของตัวเองผิดไป และยิ่งเพิ่มความวิตกกังวลเป็นทวีคูณ
จริงเลยครับ มันเหมือนเราตกลงไปใน rabbit hole ที่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งลึก
แต่มีเรื่องน่าประหลาดใจอย่างหนึ่งในงานวิจัยนี้นะคะ
ครับ
คือเขาพบว่าปทัสถานทางสังคม หรือแรงกดดันจากคนรอบข้าง เช่น ครอบครัวหรือเพื่อน กลับไม่มีผลอย่างมีนัยสำคัญต่อภาวะนี้ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ศึกษา
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งมันตอกย้ำว่านี่เป็นสงครามที่เกิดขึ้นข้างใน เป็นเรื่องของความเชื่อและปฏิกิริยาอัตโนมัติของคนคนนั้นเป็นหลัก
เอาล่ะครับ พอเห็นภาพกับดักทั้งในระดับองค์กรและระดับบุคคลแล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะออกจากมันได้ยังไง
อืม
ในเมื่อมันดูเหมือนเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติที่ควบคุมได้ยากเหลือเกิน
สำหรับองค์กรบทเรียนก็ค่อนข้างชัดเจนค่ะ คือต้องสร้างวัฒนธรรมที่เปิดรับการเปลี่ยนแปลง มีธรรมาภิบาล และไม่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต
ครับ
แต่สำหรับบุคคลงานวิจัยชิ้นนี้ได้ทดลองใช้วิธีที่น่าทึ่งมาก นั่นคือการเจริญสติหรือ mindfulness
คำว่า สติหรือ mindfulness นี่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ
ในแหล่งข้อมูลของเรามีคำนิยามที่ทรงพลังของจอห์นคาบาตซิน ซึ่งเป็นเหมือนบิดาแห่ง mindfulness ในโลกตะวันตก
ค่ะ
เขาบอกว่ามันคือการใส่ใจอย่างตั้งใจในปัจจุบันขณะ โดยไม่ตัดสิน
Paying attention on purpose in the present moment and non-judgmentally.
ใช่ครับ มันคือการแค่รับรู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น โดยไม่เข้าไปตัดสินว่ามันดี หรือไม่ดี ถูกหรือผิด
ซึ่งมันสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องสติในพุทธศาสนาเลยนะคะ ที่เปรียบสติเหมือนนายประตู ที่คอยเฝ้าดูจิตใจ มีความคิดอะไรเข้ามา มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น นายประตูก็แค่ รับรู้ แต่ไม่ได้วิ่งตามความคิดหรืออารมณ์นั้นออกไปนอกประตู
แล้วพอเอาหลักการนี้มาใช้กับการทดลอง มันได้ผลยังไงครับ
ตรงนี้คือไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยค่ะ ผลการทดลองพบว่าการให้ผู้เข้าร่วมฝึกสติเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ ไม่ได้ทำให้ภาวะ cyberchondria หรือการค้นหาข้อมูลอย่างหมกมุ่นนั้นลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
อ้าว เดี๋ยวนะครับ อย่างนั้นก็หมายความว่าการฝึกสติมันไม่ได้ผลนะสิครับ
ไม่เชิงค่ะ
ผมนึกว่าจะช่วยให้หายกังวลและเลือกหาข้อมูลซะอีก
และนี่คือจุดที่ลึกซึ้งที่สุดของงานวิจัยนี้ แม้ว่าการฝึกสติจะไม่สามารถกำจัดความอยากค้นหาข้อมูลได้โดยตรง
ครับ
แต่มันสามารถยับยั้งการเปลี่ยนผ่านจากภาวะ cyberchondria ที่ค้นหาข้อมูลอย่างหนัก ไปสู่พฤติกรรมการหลีกเลี่ยงข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก
โอ้โห หมายความว่ายังไงครับ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อย
หมายความว่า สติไม่ได้ช่วยกำจัดความกังวลให้หายไปค่ะ แต่สติช่วยเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีต่อความกังวลนั้น
เปลี่ยนความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้พยายามจะหยุดคลื่นในทะเล แต่เรากำลังเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นแทน
อ๋อ
ความกังวลก็เหมือนคลื่นลูกนั้น มันยังซัดเข้ามา แต่สติทำให้เราทรงตัวอยู่บนบอร์ดได้ ไม่จมหายไปกับมัน
เข้าใจแล้ว คือแทนที่จะถูกความกังวลลากไปจนต้องหนีตายขึ้นฝั่ง ซึ่งก็คือการหลีกเลี่ยงข้อมูล
ค่ะ
สติทำให้เราหยุด แล้วมองดูความกังวลลูกนั้นเฉยๆ รับรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ต้องทำอะไรกับมัน
ถูกต้องค่ะ
มันเลยไม่ไปถึงขั้นของการหลีกหนีข้อมูลที่จำเป็น
ใช่เลยค่ะ มันเข้าไปทำลายวงจร กังวล ค้นหา กังวลหนักขึ้น สติเข้ามาตรงนี้ หลีกเลี่ยง
อ๋อ
มันเข้าไปตัดวงจรตรงช่วงสุดท้ายพอดี ทำให้เราสามารถอยู่กับความไม่สบายใจได้ โดยไม่จำเป็นต้องตอบสนองต่อมันโดยอัตโนมัติด้วยการหนีอีกต่อไป
พอมาถึงตรงนี้ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบล็อกบัสเตอร์ที่ล้มเหลวเพราะยึดติดกับโมเดลธุรกิจเดิมๆ หรือคนที่ติดอยู่ในวังวนของความกังวลบนโลกออนไลน์ จุดร่วมของทั้งสองเรื่องคือการติดอยู่ในรูปแบบการตอบสนองอัตโนมัติที่ขาดการตระหนักรู้ ขาดสตินั่นเอง
ถูกต้องค่ะ บล็อกบัสเตอร์ตอบสนองโดยอัตโนมัติตามความเคยชินว่า ร้านวิดีโอคือธุรกิจหลักของเรา โดยไม่ได้หยุดและตระหนักรู้ว่าโลกกำลังเปลี่ยนไป
ครับ
ส่วนคนที่มีภาวะ cyberchondria ก็ตอบสนองโดยอัตโนมัติว่า เมื่อรู้สึกกังวลก็ต้องค้นหาข้อมูลเพิ่ม หรือเมื่อกังวลมากๆ ก็ต้องหลีกหนี โดยไม่ได้ตระหนักว่านั่นเป็นเพียงปฏิกิริยาที่ทำร้ายตัวเองในระยะยาว
การพูดคุยของเราวันนี้ทำให้ผมเกิดคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ในเมื่อเรารู้แล้วว่าสติสามารถช่วยให้คนธรรมดาทำลายวงจรของความวิตกกังวลและการหลีกเลี่ยงได้ แล้วถ้าเราลองขยายแนวคิดนี้ไปใช้กับองค์กรดูล่ะครับ
อืม
มันจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีสิ่งที่เรียกว่าสติขององค์กร หรือ corporate mindfulness
เป็นคำถามที่ทรงพลังมากค่ะ ถ้าเราจะนิยามสติขององค์กรมันอาจจะหมายถึง การที่องค์กรมีความสามารถที่จะหยุด
ครับ
เพื่อพิจารณาการเปลี่ยนแปลงของตลาดอย่างที่เป็นจริง โดยไม่เอาอคติหรือความสำเร็จในอดีตมาตัดสิน มันคือการตั้งคำถามกับความเชื่อและสมมติฐานเดิมๆของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับการที่เราเฝ้าดูความคิดของตัวเองโดยไม่ตัดสิน
มันอาจจะเป็นการสร้างวัฒนธรรมที่อนุญาตให้คนตั้งคำถามกับสิ่งที่เรียกว่า sacred cows หรือสิ่งที่ทุกคนในองค์กรเชื่อว่าเป็นสัจธรรม แต่ต้องไม่ได้
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นการจัดประชุมที่เรียกว่า pre-mortem
อ๋อ
คือแทนที่จะรอให้โครงการพังแล้วมาวิเคราะห์ ก็ลองมาจินตนาการล่วงหน้าเลยว่า ถ้าอีก หก เดือนข้างหน้า โครงการนี้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง มันจะเป็นเพราะอะไรได้บ้าง
เพื่อให้เห็นจุดบอดที่อาจถูกมองข้ามไป
ใช่ครับ
ซึ่งทั้งหมดนั้นคือ การหลุดพ้นจากปฏิกิริยาอัตโนมัติที่เคยทำกันมา คือการสร้างช่องว่างระหว่าง สิ่งเร้า อย่างเช่น เทคโนโลยีใหม่ กับการตอบสนอง ซึ่งก็คือการตัดสินใจทางธุรกิจ
ครับ เพื่อให้องค์กรได้เลือกตอบสนองอย่างมีปัญญา ไม่ใช่ทำไปตามความเคยชิน
ใช่เลยค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นได้จริง สติขององค์กรจะเป็นยาวิเศษที่ช่วยป้องกันความล้มเหลวแบบที่เราคุยกันมาทั้งหมดได้หรือไม่ นี่อาจเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อ ไม่ใช่แค่สำหรับคนที่บริหารองค์กร แต่สำหรับเราทุกคนที่กำลังบริหารชีวิตของตัวเองอยู่ด้วยก็ได้ครับ